สวัสดีครับทุกคนวันนี้ วันนี้เราก็มาอยู่กับแอป X world กันอีกเช่นเคยนะครับผม ผมก็อาจจะสงสัยว่าเอาพี่แอป X world แล้วพี่ ก็ผมก็ขอยืนยันนะครับผมว่าแอป X world ได้จริงนะครับ ใครได้ใครไม่ได้ก็มาสอบถามผมได้นะ ผมจะแจ้งเรื่องให้อะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าใครไม่ได้นะ มาสอบถามผมได้ครับ ผมแจ้งเรื่องให้ได้นะครับ โอเค วันนี้เราจะมาอัปเดตกันหน่อยนะครับผมนะ ก็คือ นี่ทุกคนเห็นไหมนี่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 ผมเล่นแบบสายฟรีนะครับผมนะ ไม่เติมนะครับผมเป็นสายฟรีแบบแบบสายฟรีแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เหมือนกับนั่นคือเปรียบเสมือนคนดูทุกคนเลยครับ คนดูทุกคนผมก็คิดว่าน่าจะเป็นสายฟรีใช่ไหมล่ะ ผมก็เป็นสายฟรีครับผม สายฟรีคนนี้ถอนเงินมาสิบบาทแล้วนะครับ จากคลิปที่แล้วเนาะ ใครอยากจะดูผมถอนเงินจากแอป X world นะครับผมนะ ดูได้จากคลิปที่แล้วนะครับ ผมถอนเงินให้ดูแล้วนะครับ เข้าผมถอนเงินเข้า wallet ไปสิบบาทเนาะ ดูสามารถดูได้ที่คลิปที่แล้วนะครับ โอเค ตอนนี้ ตอนนี้สัตว์เลี้ยงของผมนะครับผมนะ เวลสิบแปด เอ้ย เวลสิบห้านะครับผม อันนี้สัตว์เลี้ยงของผมเวลสิบห้า เพิ่มโบนัสของเหรียญฟ้ามา ยี่สิบเอ็ดจุดสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม นี่ตรงนี้เลย โอเค มาในเรื่องของเรา วันนี้ผมจะมาแจก เอ้ย วันนี้ผมจะมาสอนใส่รหัสโค้ด วันนี้ผมจะเอาโค้ดมาให้สองรหัสเลยนะครับผมนะ ถามว่ารหัสโค้ดนี้เราจะได้อะไรเป็นรางวัลนะครับผม พอทุกคนใส่รหัสโค้ดถูกแล้วแล้วกดส่งแล้วปั๊บ ทุกคนจะได้เหรียญฟ้ามาซึ่งเป็นการสุ่มนะ ผมไม่แน่ใจว่าจำกัดจำนวนคนไหม แต่ผมคิดว่าน่าจะสุ่มจำนวนนะครับ ก็คือบางคนอาจจะได้เหรียญฟ้าเป็นร้อยเลยก็ได้นะครับผม แล้วแต่เลยนะครับ ให้ทุกคนกดมาที่คำว่า เอ่อ นี่ผมนะ ผมเริ่มมั่วละ นี่ผมกดมาที่คำว่าหน้าแรกนะครับ จากนั้นกดไปที่สามขีดตรงนี้นะครับ นี่นะ สามขีดตรงมุมบนซ้ายนะครับ นี่นะ กดไปนะครับ จากนั้นนะครับ ให้ทุกคนหาคำว่าโค้ดอั่งเปา นี่นะ ตรงนี้นะ ภาษาไทยนะครับ เป็นภาษาไทยนะครับ โค้ดอั่งเปา ตรงนี้นะ คำว่าโค้ดอั่งเปา เนี่ยนะครับผม อันที่สี่นะครับ โค้ดอั่งเปา เนี่ย กดเข้าไปเลย ปึ๊บ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ผมจะบอกวิธีนะครับผม อย่างที่ อย่างที่เมื่อกี้ก็คือ นี่ครับผมนะ ขั้นแรกนะครับผม ขั้นแรกเข้ามาในแอปแล้ว กดไปที่คำว่าหน้าแรก จากนั้นกดไปที่สามขีดมุมบนซ้ายนะครับ อ่า หลังจากนั้นกดไปที่คำว่าโค้ดอั่งเปาอันที่สี่นะครับผม อุ้ย กดผิด นี่ผม อันนี้นะ หลังจากนั้นนะครับผม หลังจากนั้นทุกคนก็เอารหัสโค้ดมาใส่นะ ก็คือรหัสโค้ดที่ผมแจกนั่นเอง รหัสโค้ดนี้เอามาจากช่องทางการเลยนะครับผม ก็คือ วี พี ซี โอ ดี อี ห้าห้า นะครับผมนะ คือรหัสโค้ด ส่วนถ้าใครสนใจที่จะลอง เล่นแอป X world เพื่อจะแลกเงินสดนะครับผมหรือถอนเงินสดนั่นเอง ซึ่งบอกเลยว่าเป็นแอปที่เล่นง่ายมากแค่ทุกคนเล่นเกมนะครับผมนะเล่นเกมภารกิจง่ายๆ แนะนำว่าแนะนำว่าเอาเกมที่มันไม่มีโฆษณานะครับทุกคน ไม่งั้นทุกคนจะเสียเวลา ถึงแม้เกมที่มันมีโฆษณามันภารกิจจะดูง่าย แต่ว่ามันจะไม่ง่ายก็ตรงที่ว่าติดโฆษณานะครับผมอันนี้ผมแนะนำเลยนะ ไปหาเกมที่ได้เหรียญฟ้าเยอะๆที่มันไม่มีโฆษณานะครับผม จะเป็นอะไรที่ดีมากนะครับอันนี้แนะนำเลย นี่ก็คือรหัสที่เอามาแจกครับผม ส่วนถ้าใครขี้เกียจพิมพ์เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ที่ใต้คอมเมนต์ หรือลิงก์ดาวน์โหลดแอป X world ผมก็จะทิ้งไว้ที่ใต้คอมเมนต์เช่นกันนะครับผม อ่าอย่างที่บอกว่าผมจะมาแจกรหัส หรือว่ารหัสโค้ดอั่งเปาเนี่ยสองรหัสด้วยกัน ซึ่งพอทุกคนกดแลกไปแล้วทุกคนจะได้เหรียญฟ้ามา แต่ผมจะไม่กดแลกให้ทุกคนดูนะ เพราะว่า มันจะเป็นการเสียสิทธิ์เนาะ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจำกัดจำนวนคนไหม ถ้าผมแลกไปด้วย ผมก็กลัวว่าทุกคนจะไม่ได้นะครับ อ่า เพราะฉะนั้นผมจะให้ดูรหัสอย่างเดียวนะครับผมจะไม่กดแลกนะ พอทุกคนกดใส่รหัสเสร็จแล้วใช่ไหม ทุกคนกดคำว่าแลกโค้ดอั่งเปาทันที นี่ทุกคน พอทุกคนกดปั๊บ มันจะเด้งเหรียญฟ้ามาว่าทุกคนได้เหรียญฟ้าเท่าไหร่ อ่า ต่อไปรหัสที่สองครับผม ก็คือถ้าใครขี้เกียจพิมพ์นะ เดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ ใต้คอมเมนต์ ทุกคนก็ให้ไปคัดลอกมาวางนะครับ โอเค ไปที่ โค้ดที่สองนะครับ โค้ดที่สองก็คือโค้ดนี้นะครับผม นี่เลย V L A C K L I S T ศูนย์ศูนย์สาม นะครับ อ่า โค้ดนี้เลยนะครับ นี่นะ โค้ดนี้เลยนะครับ หลังจากที่ทุกคนใส่รหัสนี้แล้ว เดี๋ยวผมจะทิ้งข้อความไว้แบบตัวใหญ่ๆเผื่อคนทุกคนมองไม่เห็นเนาะ แล้วก็ผมจะคอมเมนต์เอาไว้ รหัสโค้ดนะครับผมจะทิ้งคอมเมนต์เอาไว้ ทุกคนก็สามารถไปคัดลอกมาวางได้นะครับผมสำหรับคนที่ขี้เกียจพิมพ์เนาะ โอเค แล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับว่าทั้งสองรหัสโค้ดที่ผมแจกไปทุกคนได้เหรียญฟ้ากี่เหรียญนะครับผม อันนี้ผมขอถามเลยนะ เพราะว่าเพื่อความชัวร์นะครับว่าทุกคนได้ไหม ได้ไหมอะไรอย่างนี้ได้เท่าไหร่ อ่า คนก็คอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะ ทุกคนก็คอมเมนต์มาบอกผมด้วยว่า ใครเพิ่งจะรู้จักคำใครเพิ่งจะรู้จักแอป X world ใครที่รู้จักแอป X world แล้วดีไหมอะไรอย่างนี้ก็บอกผมด้วยนะ ใครที่รู้จักจากผมนะครับ อ่า เนี่ย พอเราใส่โค้ดเสร็จแล้ว แล้วก็กดคำว่าแลกโค้ดอั่งเปา โอเคครับผม คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับผม ขอบคุณครับ บ๊ายบาย